สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร3ตัวบนนะครับ8ชุดตรงๆนะครับ เอามาลงมาให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางนะครับสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสูตรไหนจะเข้านะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ผมจัดทำขึ้นมาใหม่ในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่านะครับผมมาดูวิธีการคำนวณทั้ง3สูตรนะครับ สูตรที่1นะครับจะเป็นสูตรหลักร้อยบน2ตัวนะครับใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกร้อยบนบวก10บน2ครั้งนะครับ บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1สูตรที่2ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักร้อยบน2ครั้งนะครับบวก10บนบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับบวก10ท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก5นะครับ สูตรที่3ใช้หลักร้อยบนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหลัก10หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง บวก8คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1นะ มาดู ผลสถิติที่ทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก0805นะครับ งวดแรกนะครับ หลักร้อยนี่ก็ได้89หลัก10 05หลักหน่วย56จับคู่กันเนี่ยมันได้ทั้งหมด8ชุดตรงนะครับออก805เข้าในชุด ที่1นะครับเข้าในชุดที่1ถูกเป็นงวดแรกนะครับถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ รางวัลออก093เข้าในชุดที่1เหมือนกันนะครับ093นะครับย้ำว่าเป็นชุดตรงไม่ต้องกลับนะครับ งวดถัดมานะครับออก196 196เข้าในชุดที่3นี่นะครับ งวดถัดมานะครับ ก็ออก519 519เข้าในชุดนี้นะครับ นี่519งวดถัดมานะครับรางวัลออก411เข้าในชุดสุดท้าย แล้วก็งวดถัดมารางวัลนะรางวัลที่1ออก417นะครับ417เข้าในชุดที่4นะครับนี่417เป็นชุดตรง แล้วก็งวดถัดมารางวัลเลขท้าย3ตัวออก652นะครับ652เข้าในชุดที่2นะครับเข้าในชุดที่2 งวดถัดมานะครับรางวัลออก873 873นะครับเข้าในชุดนี้นะ งวดถัดมารางวัลเลขท้าย3ตัวออก907นะครับ907เข้าในชุดสุดท้ายนะครับ907แล้วก็งวดถัดมาออก906นะครับ906นี่เข้าในชุดที่3ครับ906สูตรก็เข้ามาเกิน10งวดนะครับ แล้วก็งวดถัดมาออก019นะครับ019ก็เข้าในชุดนี้นะครับ เข้าในชุดที่6แล้วก็มาดูงวดล่าสุดนะครับ รางวัลออก903นะครับคืองวดล่าสุดเลยนะครับ903ก็คืองวดนี้นี่เองเนาะนี่903นะครับ903เข้าในชุดที่1นะครับ นี่903นะครับเป็นชุดตรงเลยนะครับไม่ต้องกลับ มาดูแนวทางงวดใหม่นะครับในงวดวันที่1มิถุนายนนะครับผมสูตรที่1หลักร้อยบนคำนวณได้6กับ7นะครับ6กับ7นะครับวิธีคำนวณดูตามนี้ได้เลยนะครับ ดูตามเส้นที่ผมบวกไว้นะครับตัวเลขบวกกันแล้วได้56ได้เลข6ตัวแรก6บวก1นะครับก็ได้7 6กับ7ในสูตรที่1ส่วนสูตรหลัก10นะครับผมคำนวณได้6กับ1นะครับ วิธีการคำนวณนะครับก็ดูตามเส้นที่ผมขีดไว้เลยนะครับจะเข้าใจง่าย ตัวเลขบวกกันแล้วนะครับได้56ได้เลข6ตัวแรกนะครับ6มาบวก5ก็ได้11 6กับ1ใน หลัก10ในสูตรที่2ส่วนหลักหน่วยในสูตรที่3นะครับคำนวณได้01นะครับ01วิธีการคำนวณก็ดูตามเส้นที่ผมขีดไว้เลยนะครับ ตัวเลขรวมกันแล้วได้50ได้เลข0ตัวแรก0บวก1ได้1 0 1นะครับ ในเมื่อได้ตัวเลขครบทั้ง3สูตรเราก็มาจับคู่กันนะครับ6 6 0นะครับ6 6 0 6 6 1 6 7 0นะครับ6 7 1ต่อไปก็เป็นหลักร้อยเลข7นะครับ ถูกหรือเปล่า6 6 1 0นะครับขออนุญาตลบนะครับตรงนี้6 6 6 0 6 6 1 6ไม่ใช่6 7นะครับ6 1 0นะครับ ตรงนี้เป็น6 1 0 6 1 1นะครับ6 1 0 6 1 1ตัวถัดมาจะเป็นหลักร้อยเลข7นะครับ7 6 0 7 6 1 7 1 0ตัวสุดท้าย711นะครับ นี่คือแนวทาง3ตัวบนนะครับ8ชุดตรงๆสูตรใหม่ที่ผมเพิ่งจับขึ้นมาในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับต้องรอลุ้นในวันที่1มิถุนายนนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับถ้าใครชอบแนวทางสูตรนี้ ก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับแต่ถ้าไม่ชอบนะครับ รอดูสูตรใหม่นะครับสูตร3ตัวบนนี้อันนี้ผมให้เป็นชุดที่1แล้วกันนะครับ ยังจะมีชุดที่2ที่ผมจะลงให้อีกนะครับ เพราะว่างวดนี้ ผมชอบอยู่ประมาณ2ชุดนะครับเลือกไม่ถูกนะครับ จะเอาตัวไหนเนาะสูตรนี้ชุดนี้ก็สวยนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลือกเอานะครับหรือจะรอดูในชุดที่2ก่อนก็ได้นะครับว่าชุดที่2จะเป็นตัวเลขไหนนะครับ ตรงนี้ก็ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโดยส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวเลขไหนจะมานะครับ ต้องไปรอดูในวันที่1เราถึงจะรู้คำตอบนะครับ สูตร3ตัวบน8ชุดตรงๆก็ฝากไว้แค่นี้นะครับรอดูสูตรในช่วงหน้านะครับจะลงสูตรไหนให้ก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ